สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีเกตตี้ฟรีสไตล์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีคลองตันนะครับ มาดูทางรถไฟนะครับทางรถไฟสายตะวันออกครับปราจีนบุรีทางโน้นนะครับ ตอนนี้อยู่ริมถนนเลียบทางรถไฟนะครับ มาจากถนน เพชรพระรามนะครับหรือซอยลงปูนนั่นเองนะครับ เอ๊ะ รถไฟที่มองเห็นนะครับรางรถไฟครับเป็นเส้นเดียวนะครับเป็นราง ทางเดียวนะครับ แต่พอมาตรงนี้ ก็จะกลายเป็นแยกสองทางนะครับ และรถไฟจะเลี้ยวยังไงครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะไปทางซ้ายทางขวายังไงครับ คนขับ จะทำเองเลี้ยวเองหรือยังไงครับ อ๋อไม่ใช่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีที่ปรับรางนะครับเขาเรียกว่าประแจนะประแจนะครับ คนที่ปรับเป็นเจ้าหน้าที่สถานีนะครับ นี่คือประแจนะครับ แล้วก็จะมีไฟตรงนี้บอกนะครับว่าตรงไปหรือว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ คนขับก็จะดูตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าประแจปรับรางนะครับ อ๋อคราวนี้เป็นสองรางแล้วนะครับ รางของการรถไฟไทยกว้างหนึ่งเมตรพอดีเลยนะครับ หนึ่งเมตรคือร้อยเซนติเมตรนั่นเองนะครับ เมื่อกี้สถานีที่ว่าคือสถานีคลองตันตรงนู้นนะครับ คราวนี้เรามาดูหมอนรางรถไฟนะครับหมอนรองนะครับ ทุกวันนี้จะเป็นปูนซีเมนต์นะครับเป็นคอนกรีตนะครับ ถ้าดูจะชัดเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือหมอนรางรถไฟนะครับ ปัจจุบันเป็นแบบนี้นะครับ และก็มีโลโก้ เอส อาร์ ที ด้วยนะครับแปลว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ นี่คือปัจจุบันนะครับ แต่สมัยก่อนครับหมอนรางรถไฟจะเป็นไม้นะครับทำจากไม้ เอ๊ะหมอนรางที่เป็นไม้สมัยก่อนเขาทิ้งไปหรือยังครับ อ๋อก็ยังไม่ทิ้งครับก็กองไว้ข้างทางนะครับ กำลังจะพาไปดูนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับถ้าเห็นทางรถไฟตรงไหนก็จะมี หมอนรุ่นเก่าอยู่ข้างทางนะครับ จะอยู่ใกล้ๆบริเวณใกล้ๆสถานีแต่ละสถานีทั่วประเทศเลยนะครับ นี่คือหมอนเก่านะครับเป็นไม้นะครับแต่เป็นไม้เนื้อแข็งแบบดีเลยนะครับ ทุกวันนี้ไม้รองแบบนี้เขาก็จะไปทำเก้าอี้นั่งนะครับตามสถานีต่างๆนะครับ เก้าอี้สถานีทางโน้นแบบนั้นนะครับ นี่คือหมอนทางรถไฟเก่าครับเป็นไม้นะครับ โอ้เยอะเลยนะครับ ทุกวันนี้ไม่ใช้แล้วนะครับ แต่ใครจะมาเคลื่อนย้ายใครจะมาขโมยไม่ได้นะครับ ถือว่าลักทรัพย์นะครับก็เขียนครับ ห้ามเคลื่อนย้ายฝ่าฝืนถือว่าลักทรัพย์ ลักทรัพย์ของการรถไฟนะครับ โดนจับเลยนะครับ โอ้เยอะเลยนะครับ เลขที่เห็นเจ็ดสิบห้าทอ แปลว่ามีทั้งหมดเจ็ดสิบห้าท่อนนะครับทอย่อมาจากคำว่าท่อน กองนี้แปดสิบหกท่อนนะครับ กองนี้ก็แปดสิบหกท่อนนะครับ นี่คือความรู้เกี่ยวกับทางรถไฟนะครับเกี่ยวกับรางรถไฟวันนี้ครับ สถานีคลองตันนะครับสถานีรถไฟคลองตันนะครับ โอ้ตรงนั้นก็มีประแจอีกแล้วนะครับ หากเป็นทางแยกเมื่อไหร่ก็มีประแจเมื่อนั้นเลยนะครับ เราจะไปจบที่ประแจตรงนั้นนะครับตรงป้ายคลองตันนะครับ ที่ดูชัดๆเลยนะครับสถานีนะครับ ด้านหลังตึกสูงคือตึกชาญอิสระสองนะครับถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ แล้วก็สถานีก็ปลูกสวนครัวด้วยนะครับ ปลูกผักด้วยนะครับ เขาบอกว่าเป็น โครงการต้นแบบนะครับสถานีซุ้มสวยนะครับ คลองตันนะครับ อ๋อทางแยก เป็นแบบนี้นี่นะครับประแจนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตาม เกรทตี้ ฟรีสไตล์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ